สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ ทักทายจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ตอนนี้โตโต้ยืนอยู่ในเมืองร้อยเอ็ดนะคะ มาเลาะเมืองมาเที่ยวรอบๆเมืองกัน1วันค่ะ ตามไปชมรอบๆเมืองด้วยกันนิดหนึ่งนะคะ ที่นี่ร้อยเอ็ดค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นซุ้มประตูสาเกตนครจ้า ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นหอโหวดนะคะ ย้อนแสงนิดนึงขออภัยด้วยนะคะ ดวงอาทิตย์กำลังจ้าเลยทีเดียวหอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ โลโก้หลักของเมืองร้อยเอ็ดนะคะ เดี๋ยวจะพาวนรอบๆบึงพระลานชัยนิดหนึ่งค่ะ พ่อใหญ่อยู่นู่นค่ะ วันนี้อากาศก็เที่ยวลมเที่ยวเย็นสบายเที่ยวร้อนนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็ถือว่าอากาศดีค่ะสำหรับมาบ้านช่วงนี้ ฮัลโหลฝรั่ง สวัสดีครับ มาเที่ยวร้อยเอ็ดจ้า พาพ่อใหญ่มาลอบบึงกันหนึ่งวันนะฮะ ลมแรงเหมือนกันนะคะ ขออภัยเสียงลมด้วยนะคะ ด้านหน้าก็คือเจ้าพ่อพระลานชัยจ้า ใครคิดถึงบ้านก็ดูกับโตโต้ไปนะคะ ที่นี่เมืองร้อยเอ็ดนะคะ ร้อยเอ็ดเพชรอีสานพระลานชัยบึงงามนะคะ คำขวัญใหม่โตโต้ก็ไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีหอโหวตขึ้นมาอีกนะคะ เดี๋ยวปีใหม่นี้วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็จะมาดูพลุกันนี่แหละค่ะ ตรงหอโหวตนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีการยิงพลุออกมานะคะ หลายร้อยนัดเลยทีเดียวค่ะ เดินเดิน เที่ยวอีสานเที่ยวร้อยเอ็ดบ้านเรานะคะ อุ้ยน้ำใสมากค่ะ เดี๋ยวโตโต้ก็จะขึ้นไปไหว้นะคะไหว้ศาลหลักเมืองนิดหนึ่งนะคะ เจ้าพ่อพระลานชัยค่ะ เรานี่มาบ้านมาอะไรนิดหนึ่งนะคะ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะร้อยเอ็ดค่ะ มาบ้านเราก็เที่ยวอีสานกันสักพักหนึ่งนะคะ เห็นอะไรก็จะได้ถ่ายให้กันชมไปเรื่อยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ตอบคอมเมนต์ช้าบ้างอะไรบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ แต่ก็คิดถึง แฟนคลับ FC ทุกคนนะคะ วนวนวนขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ศาลหลักเมืองประจำเมืองร้อยเอ็ดนะคะ ทุกคนก็ไหว้ขอพรไปกับโตโต้ได้นะคะ นี่แหละค่ะศาลหลักเมืองร้อยเอ็ดค่ะ ทีแรกก็อยู่แต่ที่บ้านนะคะ บ้านก็ห่างจากตัวเมือง 30 กิโลเมตรได้นะคะสำหรับบ้านของโตโต้เองนะคะ แต่วันนี้พ่อใหญ่ก็ชวนมาเล่นในเมืองกันนิดหนึ่งเปิดหูเปิดตานิดหนึ่งค่ะ อยู่แต่บ้านก็ยังว่าละค่ะบ้านนอกนะคะ ไม่เหมือนในเมืองนะคะ ส่วนด้านนู้นก็องค์พระสูงใหญ่นะคะ พาเดินรอบๆชมบึงพลาญชัยนิดหนึ่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวโตโต้ถึงจะขึ้นไปไหว้นะคะ สักครู่เดียวค่ะจะขึ้นไปไหว้ท่านนะคะ ของไหว้เราก็ซื้อได้ตรงนี้เลยค่ะ ใครมาร้อยเอ็ดมาบึงพลาญชัยก็อย่าลืมนะคะศาลหลักเมืองนะคะ นี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็ได้ดอกไม้แล้วก็น้ำมันเติมตะเกียงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาไหว้ด้วยกันนะคะ ขอพรเจ้าพ่อหลักเมืองด้วยกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็ไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จแล้วก็พาทุกคนชมรอบๆอีกนิดหนึ่งนะคะ วนไปวนไปเดี๋ยวก็จะพาพ่อใหญ่ไปหากินข้าวแล้วก็ อาจจะหาทางกลับบ้านกันล่ะค่ะ เห็นบึงพลาญชัยทีไรก็นึกถึงตอนเป็นเด็กน้อยนะคะ นับมือนับตีนนับนิ้วเท้ากันเลยทีเดียวว่า เมื่อไหร่จะใกล้ถึงปีใหม่แม่จะพาเข้ามาเที่ยวในเมืองสักครั้งนะคะ พาผู้เฒ่ามาเที่ยวร้อยเอ็ดจ้า ส่วนทางนี้ก็ทำสะพานใหม่นะคะกำลังข้ามสะพานไปฝั่งทางเมืองนะคะ มีเกาะมีต้นมะพร้าวเกาะเล็กๆด้วยนะคะ เริน พาทุกคนเลาะชมทั่วสารทิศแล้วนะคะ รอบทิศทางของบึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ฝรั่งดื่มกาแฟเย็นจ้า ฝรั่งดื่มกาแฟเย็น กาแฟเย็น อร่อย จ้าสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนลงเพียงเท่านี้นะคะ ใจกลางเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า ช่วงเที่ยวไทยนะคะ